สองพ่อลูกเดินอยู่บนถนนค่ะ วิ่งเข้าป่ามาหาเห็ด รีบเดินรีบดู เพราะไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด ตั้งใจมาเดินเขา แต่พอเห็นป่าเห็ดแล้วอดไม่ได้ ต้องรีบวิ่งเข้ามา ไม่มีนะ ฝนก็ตกแต่ยังไม่ค่อยขึ้น เสียงนาตาลีเรียก ไม่มี มีแต่เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย นู่น ไปนู่นละ นู่น สองข้างทางจะเป็นป่าเห็ดหมดเลย ถ้าจะมาหาเห็ดต้องแบบมาหาเห็ดโดยเฉพาะอ่ะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องรีบเดินมาก็มาเข้าป่าเห็ดแล้วก็หาเห็ดเลย แต่วันนี้มาเดินเขาไง มาเดินป่า ก็เลยหาแบบจริงๆจังๆไม่ได้ ต้องรีบเดิน พอสายหน่อยเริ่มมีแดดละ อากาศดีนะ ต้นไม้ก็เขาจะตัดออกเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกทดแทน ตัดออก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาปลูกทดแทนต้นเก่า คนก็มาเดินเยอะค่ะ นี่บรรยากาศสองฝั่ง นู่น ตอนนี้เราเดินในป่าแล้วนะ โอ้โห ดูสภาพทางเดินนี่ ห้ามลื่นนะ ชุ ต้นไม้นี่คนทั่วไปห้ามตัดนะ คนทั่วไปตัดไม่ได้ ติดคุก โอ้โห ต้องอ้อมกลับไปทางเดิม แล้วก็ขึ้นบนนี้ แล้วก็เดินขึ้นไป เดินไม่ได้ทางเละ นี่ขึ้นมาบนนี้เลย นู่นสองคนพ่อลูก เหนื่อยนะเดิน หอบเลย ไม่รู้วันนี้เดินกี่กิโลนะ จะเดินลำบากหน่อย เพราะว่าฝนมันตกทางมันจะเละเฉอะแฉะ ระวังลื่นเวลาเดิน โอ้ยเหนื่อย หอบเลย นี่ ฮะ ไม่เอาลูก แม่มี หยุดกินน้ำ นี่เขาตัดต้นไม้นะคะ เมื่อกี้ป้ายบอกว่าเดินให้ระมัดระวัง ทางไม่ดี ระวังลื่น เป็นทางที่เขาทำใหม่ไง ขยายให้มันใหญ่ขึ้น อยู่ที่นี่ไม่รู้จะไปไหนไง นอกจากไปเดินเขา ถีบจักรยาน แล้วก็ไปดูพวกสถานที่เมืองเก่า สวนสัตว์ แล้วก็ไปปรากเมืองหลวง ก็ไม่รู้จะไปไหนแหละ ไม่มีที่เที่ยวหลากหลายเหมือนที่ไทย ส่วนมากก็จะมาเดินเขา พวกสปา พวกนวด พวกสิ่งอำนวยความสะดวกแบบเนี้ย แพงมากที่นี่ เนี่ยค่ะรอยเขาตัดเนี่ยเพิ่งตัดใหม่ๆเลยแล้วเดี๋ยว อีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวเขาจะมาปลูกทดแทน เนี่ยค่ะ รอยเพิ่งตัดเลยนะ ต้นไม้เยอะต้นไม้หนา ได้ยินเสียงคนเดิน อ๋อพวกที่เขาทำงานพวกตัดไม้ เป็นคนของรัฐบาลนะเห็นปะเห็นรถแมคโครไหม เป็นคนของรัฐบาล ถ้าไม่ใช่คนของรัฐบาลมาตัดนี่ติดคุกนะ เสียงหมาเนี่ยค่ะตัดแล้วเขาก็จะมากองรวมๆกันไว้อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้รถคีบมาคีบ โอ้โห ทาง เดี๋ยว นี่เป็นรถแมคโครค่ะรถคีบ ก็จะมาคีบไม้ตรงนี้แล้วเอามาเรียงไว้ นี่ค่ะ ไม้ ไม้ที่เนี่ยแพงมากเลยนะ ไม้มีค่าดั่งทอง แพงเหมือนทองไม้ที่นี่ แต่มีกลิ่นหอมนะ หอมหอมต้นไม้ นี่ค่ะ นู่นรอยเขาตัดลงมาจากเนินนู่นเหมือนกัน เห็นเนินไหม นู่นสองคน เดินไปทางนี้เหรอคะ กินอาหารกันเหรอ กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย กี่โมงแล้ว นี่ กินอาหารกัน มีอะไรขนมปัง
12 33.
นี่พริกหวาน
12 33. Yep.
อือฮึ กินซะ กินพริกหวานเพิ่มพลัง เหมือนฝนจะตก